จับแบบแบบ
โอเคโอเคเจ้าย่านย่านจนบ่อยากจับมันซิ่งหูจับอยู่เดี๋ยวนี้นะ
มันบ่เป็นอย่างค่ะมันมันบ่บาดเร็ว
มันบ่ได้บาดเร็ววันนั้นถ้าเจ้าถ้าเจ้ามือพี่เพียวเจ้ามั่นใจกว่าจะบอกให้
เพราะว่าเขาจับมันบ่ข้าม มันกำลัง
ยับไปสักหน่อย
เออหาไทยสูงโอ้ขึ้นมา
มันสิขึ้นเด้
เออ
ใจเย็นได้พอเด้อ
เอฟซีกันเสียให้ว่าซอยลุงเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โทษ
เดี๋ยวนะ
ใจเย็นนะพ่อนะใจเย็นนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พ่อใจเย็นพ่อ
ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ
แป๊บนึง
เออค่อยจับซะก่อน
โอ้เหมือนลายท่องของพ่อปู่
ว่าคือคือขี้เข็บเนี่ยเนาะ
เออลายเหมือนเหมือนลายท่องของพ่อปู่นะ
ย่านะแล้วลูกป้านะพ่อป้าในบันไดอ่ะ
เดี๋ยวเด้อ
ดันไปเด้อ
เออไปเลย ตู้ขึ้นไล่เลยบ่
ครับ
ขึ้นไล่เลยบ่
เดี๋ยวผมขึ้นให้พวกผมขึ้นให้
ขึ้นละ ขึ้นไล่โซดีโพนะ
เดี๋ยวของคุณลุงก่อน
พ่อพ่อจับกลางให้พ่อ พ่อจับกลางให้เพิ่น
เดี๋ยวเปิดแล้วสิ
พ่อต้องดึงกลางพร้อมนะ
เห็นอยู่ว่าพี่น้องมุมนี่เห็นอยู่ว่าเห็นอยู่เนาะ มันอยากย้อนแสงหน่อยจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว
ตึกเลยนี่ยังบ่เฮ็ดอยู่นี่
ตึกเลยแล้วพ่อเอ้ย
แสงมันจะเป็นอะไรวัน เดี๋ยวนะพี่น้องผมขึ้นช่องมนโอมแป๊บนึงครับพี่น้องโอ้พี่น้องเด้อแป๊บนึง
ดันขึ้นมาอีกนะ อีกหน่อยนึงได้บ่ พ่อต้องมาดันขึ้นเทิงอีก
ได้ครึ่งนึงอะยังเหลืออยู่ครึ่งนึง
พ่อต้องมาดันกลางพร้อม
อ่าก็ผมขึ้นว่าตะวันลับฟ้าได้เวลาบินของช้าง
พ่อดึงตัวนี้กลางนี่
แล้วก็
พ่อ
ดึง
พี่น้องนะครับ
พ่อตบกลาง
ดึงนี่ไป
ให้กำลังใจ
ดึงจากคนละลงขึ้นกัน
เออประมาณนี้ละประมาณนี้เข้ามา
ให้ช่อง
เออ
ดึงล่างขึ้นไปดึงขึ้นไป
มนโอมเลยนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ
ดึงไปเออ
โอเคเป็นมาเลย
เออ ดันไว้อย่างละ
<coughs> เราก็มาตั้งค่า โครงสร้างด้านล่างแนวนอนแนวตั้งมีแนวนอนแนวตั้งนะพี่น้องกดทิศหัวไปคนละทางเลย โอเค ชึบขึ้นมาแล้ว
เป็นว่านอกเข้าเลย
ทำไมมัน มีค่าพี่น้อง เดี๋ยวนะครับพี่น้อง
แต่หลายขึ้นมาเหยียบไปซื้อได้อยู่เนี่ย แต่แต่ตอนขึ้นมาเหรอไม่เห็นลูกนะตอนพร้อมนี่ขาสั่นๆนะ
เอาถุงน็อตมาใส่น็อต
ลุงพันลุงพัน
ครับ
ถุงนอนให้ลุงนะอยู่ศาลาอยู่ศาลา
ได้ครับผม ผมน็อตอยู่ศาลา
ไปแล้วอยู่ศาลา หลังแรก
บอบออยู่
ได้ครับได้ได้
ไป พูดไปไปไปทางใด
เอาใส่กระปุกมาเด้อกระปุกออก
บอจะเล่าไปใส่ บอพาพาไป
อยู่ดาบพอเจ้า
ได้เนาะ
แนวใดเนาะ บอให้เจ้างาน
โอ้ยคนนี้มึงเห็นกระปุก
เบิด รถไถขนาดเดียว
ป้าคือเสียเล็กหลายแท้
รถไถบันเทิง
เอาไว้ใช้หรือเปล่า
แอนแอน
มีแห้ง
ค่ะค่ะ
กูมีห้างกดมันวะ
ค่ะสวัสดีทุกท่านนะค
น็อตเก่า
มันบกเขาหรอก
ะ
น็อตมันเก่าใส่น็อตเก่าพ่อ
เดี๋ยวนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
น็อตเก่าจริงๆแหละหัวมันบ่เข้า
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีทุกช่องเลยนะคะ
ได้
ครับผม
หัว
มันบ่เข้ามันบัด
อาจจะรู้อะไรวะเอากล้องมา
แม่นั่นนะครับ
ชมบรรยากาศเย็นๆนะคะบรรยากาศนะคะ
ก็ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ในช่องมนโอมครับ พี่น้องนะครับ ฝากไปเยี่ยมไปยามไปให้กำลังใจในช่องมนโอมในเวลานี้เลยนะครับ
อัปเดตนะคะวันนี้อัปเดตศาลานะคะ
พี่น้องนะครับ
ชมรำแล้วก็มาอัปเดตศาลานะคะ
ก็ตะวันเล่าฟ้านะครับ ก็ได้ เวลาค่อนข้างนะครับพี่น้องเพราะว่าอากาศมันร้อนในช่วงกลางวันครับพี่น้อง พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตไป ทำการขึ้นไลฟ์ให้กับช่องของหมวดฟื้นเดอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่น้องนะครับ
ฝากช่องด้วยนะคะคุณลุง
ขออนุญาตตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับพี่น้องเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ฝากช่องด้วย งาน
ครับผม พี่นิตยานะครับออนโสครับ
ก็ คุณสิริวิมล
แบบนี้ อันนี้ขอขึ้นในช่องมนโอมก่อนขอขึ้นในช่องหมวดฟื้น
ฝาก กดไลค์ ป้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณสิริวิมล
โอ้ตัวไหนนอน
สวัสดีคุณภาษาอังกฤษนะคะ คุณวิทยาก็ นี่นะคะ คุณภาษา R A I Z I N
โอ้ยมันเอาบ่ถึงได้หัวหน้าเอ้ย
เดี๋ยวแอดนิตยาแปลก่อนนะคะ
หัวหน้าเอ้ย
ขอโทษด้วยนะคะ
ครับ
ลงไปเอาให้
ที่อ่านไม่ออก
รอต้องมาบ่อย่างละ
แต่ว่าก็ขอขอบคุณนะคะ
จะปีนขึ้นไปลงเดี๋ยวก็ลอย
เลิกงานนะคะยามเย็นนะคะชมรำแล้วก็มา ชมบรรยากาศศาลานะคะอัปเดตศาลานะคะคุณลุงมุงศาลานะคะ
โอ้ผมมีเชือกเนาะ
หอยเห็นบ่เนี่ยมันแกน
แล้วก็ขึ้นไลฟ์สดตอนรำนะคะก็จะพาชมบรรยากาศนะคะ
เห็นบ่มองหอย อันดา
คุณลุงมุงศาลานะคะ
มาแล้วจ้า
กูเกิล
จับนั่งร้านเลยพ่อ
คุณนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ
ข้างล่างก็ เอา ง่ายทั้งล่างทั้งเส้นนอกเลย
คุณ
ครับได้ครับ
ชื่อฟ้าอยู่หรือเปล่าคะ
ง่ายทั้งล่างให้คุณเลย
ไปไหนแล้วนะคะหรือเปล่าคะ
ตัวใหญ่นางล่าง
มิน้อย
เอาตัวนั้นเลื่อนลงอีกครับ ลงพอพอพอ
โอ้ยทางล่างประกอบแล้วเยอะแยะ เอาออกเลยเมื่อกี้ก้ามันนั่นนะ
คุณหาซื้อ
ตอนนั้นน่ะ
น้องเลยแล้ว
เป็นค่อยๆเฮ็ดเด้อสองเข่าเด้อ
ลงนี่วะ นี่หรอวะ
เดี๋ยวนะ
เสียงได้อยู่บ่
ขออนุญาตแป๊บนึง
นี่ผมขึ้นแล้วเนี่ย
ว้า
นี่
มันก็บ่ได้ได้ขึ้นเลยเลย
เดี๋ยวนะ เอาหูฟังมันคือไปจังซี่ผม
ใช่
มันคือบอกว่าไปเกี่ยวกับหูฟัง
ให้มันปล่อยจักข้าว
บ่
ปล่อยจักหน้อย
ก็แปลกเนาะ โอ้ผมตั้งหัวข้อแล้วเรือจะตั้งค่ามันเอา ผมตั้งหัวข้อเรือจะตั้งค่ามัน
พี่เสือ ไอ้มันมีคลิปหนึ่งที่ถ่ายไว้อะ ที่ว่าตัดพร้อมกับไอ้
คล้ายกันบอลเหรอ
อ่า ไลออนมนอ่ะ มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งที่ถ่ายไว้ประมาณสิบหรือยี่สิบนาทีนี่แหละ มันช่วงท้ายๆตัดออกเลยนะ เช็คเช็คคลิปเลย
โอเคครับ ทุกคนนะครับ
ที่ถ่ายเมื่อตอนหัวค่ำเนี่ยเอ้ยเมื่อตอนกลางวันอ่ะ
ทุกท่านนะครับลุงพล Channel นะครับ
ครับผม
ก็ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่มาให้กำลังกำลังใจเนาะในช่วงบรรยากาศยามเย็นครับ หลังจากที่ ช่วงกลางวัน เที่ยงครึ่งกับบ่ายโมงครับแล้วก็ไป รับประทานอาหารเที่ยงกินข้าวเที่ยงครับพี่น้องเสร็จจากนั้นก็จะเป็น ในส่วนที่ ปั่นนาครับครับ รถไถกับดำนานะครับ ในส่วนของ เอ่อ ดำนาเสร็จนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของการร่วมด้วยช่วยกันนะครับดูบ้านของบ้าน พ่อวัน Channel นะครับก็ได้ทำการ เอ่อ ย้ายออกแล้วนะครับ ได้เคลื่อนย้ายบ้านของ เพราะว่าในระหว่างนั้นก็ดีลุงพันธุ์ก็นอกเนื้อนะครับ ผมเองไป <coughs> รับลูกหลาน